ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมใหม่ เกมนี้ชื่อว่าคุยอะไรก็ไม่รู้ครับ อ่านไม่ออก <coughs> ถ้าเกิดอาการไอนิดหน่อย เราเข้าห้องกันเลยดีกว่า เราก็มาเล่นแบบฟรีสไตล์ เล่นแบบสไลด์ลื่นปื๊ด นี่แบบนี้ครับ ก็ถลายลื่นปึ๊บแล้วต้องเชิดหน้าด้วย จะเชิดหน้า แล้วก็เชิดหน้า อึ๊บ เด้ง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  เชิดหน้า แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม ไปครับ เอา หนู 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 รถแรง รถแรง อีกไป ไอ้หนู รถแรง หนู ปุ๊บ ปุ๊บ ดิฟ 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 เอ็กซ์แลกโค้ง ลงหน้าผาตาย <coughs> เหมือนพี่ตูนเคยกล่าวไว้ว่า คนไทยนั้นบินได้ อ่าฮะ บินได้ก็เหี้ยแล้ว แป๊บ อืด บิน บิน อืด บิน อ๋อ ไป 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 เฮ้ย เฮ้ย ใครมาสับข้างหลัง ข้างหลังวะ เฮ้ย ข้างหลัง อะไรคือข้างหลัง มันไม่ถึงสักที เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมเล่นอันนี้มา 80 ครั้ง ไม่ผ่านสักที มันมีอะไรก็ไม่รู้ มาดันไว้ ซุบหน้า ตับเกียร์โบ เอ้ย ตับเทอร์โบ เกียร์โบ วิเออนิดหน่อย ต้องขออภัยด้วย ปิง โอ้ รถไม่แรงพอ ต้องทางในตัดแบบนี้ครับ ทางในตัดแบบนี้ ดิบ ดิบ ทะเลโค้ง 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 ทำไมไม่ผ่านวะเฮ้ย โอ้ย ปวดมือ ปวดมือ ไป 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 อีกสักห้ารอบ สา สา ถ้าใครอยากได้เกมนี้ก็พิมพ์เอา เลยใครอยากเล่นอยากเล่นเออ ก็สนุกนะเกมนี้ แต่ถ้าไปเล่นโหมดยิง แล้วเดินไปด้วยนี่ คือ ไม่ไหว เกมนี้บอกได้เลยว่าคุณจะหยุดนิ่งไปสักพักแล้วก็โดนยิงหัวแตกตาย บางโทรศัพท์ <coughs> ฮึบ จุบ มือ โอ้ครบ5รอบแล้วโทษ ย่ออีกสักรอบ มันอันนั้นไง มันแบบติดหนึบติดหนึบออกเกม ตอนนี้ผมก็มาเล่นถึงเวล โอเค เมื่อกี้ก็โฆษณาหายหิวอะไรก็ไม่รู้ มาเล่น PVP โอเค ตึ๊ดๆนี่ มันจะมีปุ่มแบบนี้เลย เป็นอะไรที่ ใครนี่เน็ตกากนี่คือ โคตรโคตรจะนั่นเลย โคตรจะแหลกเลย ผมนี่ก็ เน็ต โอ้โห300 ตื่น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  เดี๋ยว สลับปืนแป๊บ สลับปืนแบบรวดเร็ว เออเอา โซนเหรอเอาสิ ยิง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  เออตาย เอ้ย เอ้ย ไหน ยิงไส้แตกเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สายสักกัน มันอยู่ใสเฮ้ย เออเอาค้างครับ วิ่งอยู่ที่ โอ้โห ไงครับ ใคร ใคร <coughs> เตะปากแตกเลย แล้วอยู่สายเนี่ยแล้วเราแข่งกับใครอ่ะ โอ้โหยืนดับ6แล้วแข่งกับใครเฮ้ย รู้สึกว่า จะเกิดอาการเป็นอะไรก็ไม่รู้ ต้องออกเกม โอเค มาหาห้องกันต่อ <laughs> กินเวลาไปตั้ง